สวัสดีครับสำหรับวันนี้ร้านท่าเสาคาร์แคร์อุตรดิตถ์นะครับผมก็จะพา คุณลูกค้ามาชมขั้นตอนการทำงานของการเคลือบเซรามิกว่าเรามีขั้นตอนอย่างไรกันบ้างนะครับหลายท่านอาจจะทราบหรือหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าขั้นตอนการทำงานของเราเริ่มต้นจากอะไรได้บ้างนะฮะขั้นตอนแรกนะครับหลังจากทำการล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะมีการล้างแบบพรีเมียมเลยนะครับพรีเมียมในที่นี้หมายถึงอะไรบ้างหนึ่งก็คือเราจะขัดทุกซอกทุกมุมนะครับล้างช่วงล่างล้างแม้กระทั่งขอบมุมต่างๆนะฮะเราจะมีการล้างมีการลูบดินน้ำมันนะครับหลังจากล้างเสร็จแล้วเราก็จะทำการเริ่มต้นของการขัดสีกันนะครับ ครับผมสำหรับขั้นตอนนี้นะฮะจะเป็นขั้นตอนการขัดผิวทั้งหมดเลยนะฮะเราจะขัดเคลียร์ผิวตั้งแต่การขัดลบรอยขีดข่วนนะฮะจนกระถึงกระทั่งแม้ว่ารถลูกค้าไปโดนพวกขี้นกยางไม้ต่างๆเราจะทำการขัดเคลียร์ผิวให้ทั้งหมดเลยนะฮะคือประเด็นคือเราจะทำให้ผิวรถเนี่ยมีความใสมีความเงาขึ้นมาก่อนนะฮะก่อนที่จะทำการ coating นั่นเองนะครับผม ครับผมแล้วสำหรับในส่วนของภายในห้องโดยสารกันนะฮะเราจะมีการเคลือบเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นการเคลือบ ด้วยผลิตภัณฑ์ของ Chemical Guy จากอเมริกานะครับผมต้น การเคลือบภายในห้องโดยสารเราจะต้องทำการแปรงทำความสะอาดตามซอกมุมขอบต่างๆนะฮะภายในห้องโดยสารทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูนะครับหรือแม้กระทั่งคอนโซลเกียร์ต่างๆนะฮะ หลังจากทำการแปรงทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะทำการลงน้ำยาเคลือบกันเลยนะครับตัวนี้จะช่วยป้องกันแสง ยู วี นะครับช่วยฟื้นฟูสภาพผิวของหนังจากเบาะนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้วยนะครับ ให้เกิดความเงาฉ่ำขึ้นมานะครับครับแล้วก็มาถึงขั้นตอนการ coating นะครับเราจะทำการเคลือบเซรามิกด้วยน้ำยาของพิติกอสนะครับผมตัวนี้นะฮะ สังเกตว่าตัวนี้จะเป็นแบบเกรดเซรามิกพัดเลยนะครับผม เราจะทำการเคลือบเซรามิกด้วยการสองระบบนะครับสองระบบคืออะไรบ้างหนึ่งคือระบบทานะฮะหนึ่งรอบแล้วก็ทำการพ่นอีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ ระบบทาเราจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นเซรามิกพัดนะครับเกรด top สุดเลยทำการทาไปรอบๆคันเลยนะฮะหนึ่งรอบนะครับเสร็จแล้วจากนั้นเราจะทำการพ่นด้วยตัว พิติกอส top coat นะครับปิดท้ายด้วยการ top coat นั่นเองนะฮะ top coat เนี่ยเพื่อเพิ่มความฉ่ำเงาขึ้นมานั่นเองนะครับผม ครับผมแล้วปิดท้ายด้วยเราจะทำการฆ่าเชื้อโรคเชื้อโรคเรามองไม่เห็นแต่เราสามารถทำการฆ่าเชื้อโรคได้โดยใช้ผลิตภัณฑ์ของ ไอ จี แอล นั่นเองนะครับทำการฆ่าเชื้อโรคตัวนี้จะเป็นแอลกอฮอล์นะครับฆ่าเชื้อโรคเราจะทำการฉีดลงบนผ้าอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำการเช็ดไปทั่วๆบริเวณภายในห้องโดยสารเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลตามเบาะตามอะไรต่างๆนะครับเราจะทำการเช็ดฆ่าเชื้อโรคให้อีกหนึ่งรอบนั่นเองนะครับ ครับแล้วก็ส่วนการเคลือบเซรามิกของเรานะฮะ คือการเคลือบครั้งหนึ่งเนี่ย ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า รถลูกค้าจะเงางามใหม่อยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีกันเลยนะครับผมด้วยคุณภาพของตัวน้ำยาเองนะฮะน้ำยามันจะออกฤทธิ์ประสิทธิภาพเนี่ยสูงสุดคือสามปีนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเรามีการใช้งานอยู่เรื่อยๆเนาะอาจจะลดทอนลงมาเรื่อยๆนะฮะผมตีไว้ประมาณสัก สองถึงสาม ปีแล้วกันนะครับแต่เราจะมีการ service มีการบำรุงให้ตลอดทุกครั้งที่ลูกค้านำรถเข้ามาล้างรถกับเรานะครับเราจะมีการซ่อมบำรุงอย่างเช่นว่าเกิดรอยขีดข่วนนะฮะจุดไหนหรือน้ำยามันเสื่อมสภาพจุดไหนเราทำการเคลือบใหม่ให้ทันทีนะครับผมก่อนทำการเคลือบแน่นอนเราต้องมีการขัดก่อนนะฮะเช่นเกิดรอยขีดข่วนจุดนี้จุดนี้เราขัดก่อนขัดรอยออกก่อนนะครับพอขัดเสร็จเรียบร้อยเราถึงจะทำการลง coating ตัวนี้ให้นะครับก็คือเรียกได้ว่าเราดูแลให้ดีกว่านะครับเหมือนลูกค้าซื้อประกันนั่นเองประกันรถประกันอุบัติเหตุลูกค้าซื้อกันอยู่ละเนาะอันนี้เรามาซื้อประกันในเรื่องของความเงางามอ่าว่ากันอย่างนี้นะฮะก็คือเราเป็นฝ่ายดูแลให้ลูกค้าเป็นฝ่ายใช้รถไปเลยนะฮะใช้ให้เต็มที่เลยนะครับรถเปื้อนตรงไหนยังไงเอามาให้เราได้ดูแลนะครับผมเดี๋ยวเราดูแลจัดการให้ใหม่คงเดิมแน่นอนนะครับผมประกันของเรานะฮะมีตั้งแต่หนึ่งปีสูงสุดคือห้าปีนะครับลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจร้านก็ได้นะฮะหรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก สี่ หก ห้า หก สาม เก้า นะครับทางร้านท่าเสาคาร์แคร์อุตรดิตถ์ยินดีให้บริการแน่นอนครับผม